Give it to me like. I love you.
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีหัวชวนชมสวยๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะ
Give it to me like. I love you.
ชวนชม มีแต่หัวสวยๆนะคะ หัวใหญ่จากสวนนงนุชค่ะ ใครที่ชอบชวนชมนะคะ หัวสวยๆ กระถางใหญ่ๆ ก็แวะเข้ามาชมกันได้นะคะ เพราะที่นี่มีทุกสายพันธุ์ของชวนชมเลยค่ะ
Give it to me like. I love you.
ขอให้ทุกท่านได้ชมวิดีโอนี้แล้ว รัก ชวนชมก็ขอกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วมาพบกับธนภรพารวยกันอีกครั้งค่ะ
Give it to me like.
I love you.